ต่อเลยจ้ะ สาวสวนแตง
มาที่สวนแตงก็ต้องมาที่สาวสวนแตงนี่แหละ
นะ
ขอเสียงสาวสวนแตงหน่อยเร็ว
ใครยังไม่ทำบุญนะครับพระป่านี้นะครับทำบุญได้นะครับ
เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวลงแล้ว
นี่น้องน้องไรอันจ๋า
จ๋า
เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้ว
เนี่ยถ้าน้องไรอันเป็นต้นพระป่าเนี่ยวัดสบายใจเลยนะเนี่ย นี่ผมมาเอารับรับเลยลูกครับ
สร้างสร้างโบสถ์ได้อีกหลังเลยนะ
โอ้โห ถึงขั้นนี้ จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ น้องไรอันบอกแฟนคลับได้ไหมลูก
ได้ครับเอามาร่วมกันทำบุญพระป่าได้นะฮะมา
บอกว่า เออ
ร่วมทำบุญนะครับที่พระป่าตรงนี้ครับ
ครับครับ ครับผม
เอาเอาเอา
ทำบุญนะครับไม่ใช่ขโมยทั้งต้นนะฮะ
เอารับรางวัลก้อนใหญ่เลยลูก
ขอบคุณครับแม่
วันนี้แฟนคลับเนี่ยมาจากสิงห์บุรีมาจากอ่างทองมาจากบ้านหมี่ลพบุรีนู่นนู่นนู่น
เออ
มาไกลครับกรุงเทพนนทบุรีมาเยอะเยอะครับหลายที่เลย
โอ้มาไกลมาไกลมาไกล ผมมาจากรถพอยต์ครับ
โอ้ อ๋อมาจากเวิร์คพอยต์
รถพอยต์ครับอาจารย์กบก็ชอบไปที่นั่นอยู่บ่อยๆ เขาชอบไปสิงสู่อยู่แถวตลาดสองร้อยปีครับ
ถ้าติดติดกบติดหน้าเป็ดลูก
อ๋ออันไม่เอา
ปีละเป็นแล้วหน้าไปเล่นเปียโนเพลีย
อันไม่เอาผีเสื้อใช่ไหม
เอาไม่เอา หล่อมากเนี่ย
แหมจะมีใครบ้างปฏิเสธนะจ๊ะแม่คุณเอ๋ย
อ๋อมีมีอะไรฮะ
อันนี้ เอาเอา
มีใบประกาศนียบัตรด้วย
นี่
มีใบมีใบประกาศพ่อเขา
มอบในบัตรนี้
พี่ลินนะคะ
โอ้โหเป็นอะไรบัตรอะไร
มอบประกาศนียบัตรพร้อมตังนะคะ
บวกลิเกหมอรำนักร้อง ไรอันกาดบัณฑิต
อ๋อ
เห็นดาไรอันกาดบัณฑิตทำไมไม่เห็นไรแดงกาดบันไดสูงมั้งอ่ะ
โอ้ย
ธนาคารออมสินมาเองครับธนาคารออมสินมาเอง
ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ธนาคารออมสินมาเองด้วย
อ่ะลูกค่ะ ได้ได้อ่ะ
มามามา
อ่า จ๋า
ขอบคุณครับ
อุ๊ยขอบคุณมากครับ นี่ ในอันนี่อามี
ขอบคุณครับ
อามีรางวัลข้างเคียงแล้วด้วย
อ๋อได้ครับผมได้ลองเคียงข้างครับ อ๋อนี่เขาฝากมายินดีด้วยครับคอยนอนสวนใจอ๋อเป็นเวอร์ชันที่ผมร้องกับพ่อออสไว้อ๋อวันนี้ฉลองสิบล้านวิววันนี้ขอบคุณครับ
เออ คอยนวลที่สวนลำไย
โทษ ขอบคุณครับ
ถ้าอยากคอยนวลที่สวนลำไยไม่ต้องไปที่ไหนนะอยู่นี่เดี๋ยวได้แน่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวได้แน่ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวได้แน่
จ้า
ก็คุณแม่ครับเดี๋ยวจะเป็นเพลงสาวสวนแตงคนข้างหน้ามองไม่เห็นนะครับอ๋อก็เดี๋ยวให้
ลงนะคะลงนะคะ
อ่าให้ให้ลงเวทีก่อนได้นะครับ
ลงนะคะ ลงนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยว ข้างหลังมองไม่เห็นเลย
เหรอ
มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวจะให้น้องเขาได้ให้คนข้างหลังที่อยู่ข้างหลังมองเห็นนะ
ลงนะคะ ทุกคนลงจ้า
ได้ได้ได้
<laughs> บอกให้ลงต้องลงนะคะบอกให้ขึ้น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขึ้นนะคะ ลงแล้วค่ะ ลงค่ะ ลงเลยค่ะ
แต่ก็อยากให้ชื่นชมกันอยู่ใกล้ๆนะฮะไม่เป็นไร
ลงนะคะ เดี๋ยวลงก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะให้น้องได้มีทุกคนมีส่วนที่จะ
ข้างหลังไม่เห็น
นะคะ
อยู่ใกล้ๆน้อง
สวัสดีค่ะ
อ่ะเอางี้ข้างหลังบอกไม่เห็นเอาไงดี
มาทันใช่ไหม
เอาเอาเอารับอะไรก่อนแล้วกันลูกรับอะไรก่อน
ขอบคุณครับ
เออ จ้าเต็มที่เลยแม่
คืนไว
เดี๋ยวจะให้น้องไปข้างหน้าเหมือนเดิม
เอาเอารับรางวัลน้องลูกเหรอลูก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่อยๆลงนะคะ
เอามาสาวสวนแตงมา